โอ้โห แล้วนี่ดูยืนอะไรเนี่ย จะกระซิบอะไร บอกมาเดี๋ยวนี้เราก็สวัสดีทุกคนนะฮะคลิปนี้ผมนะ PaulJ Channel เดี๋ยวนี้รายการที่ชื่อว่า Roblox ใน map ของ Dandy's World Easter Event EP 4เหมือนเดิมทุกคน ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวผมจะตามไปที่ถึงชั้น 20 ให้ได้ หรือจะเจอ Bassie ก่อนในชั้น 5 ถึง 15 หรือเปล่า เพราะผมโดนเกลียนประจำเลยที่ลงเขาเรียกว่าอะไรโรงเก็บโกดังอ่ะ แบบโดนเกลียนประจำเลยถ้ายิ่งห้องมืดนี่คือยากยากสุดแล้วเนี่ย เดี๋ยววันนี้ครับผมก็จะเล่นเล่นกับโกโก้ฮะซึ่งเป็นน้องผมเดี๋ยวจะไปเล่นกันเลย let's go
เราไม่ เราบอก
เอาล่ะ เอาล่ะ ตัวอาจจะจำกันได้ฮะ เจ้าตัวนี้จะให้เจ้าบอลบอลด้วยนะคนไอช็อกโกแลตช็อกโกแลตที่ให้ ที่ผมว่าเอาช็อกโกแลตเอาไว้เป็นพยเอาไว้สำหรับชีวิตรอดดีกว่า ปั่นไว้ ปั่นไว้ก็ดีนะ แต่ประเด็นคือ ผมว่าเขาเรียกว่าอะไร
เดี๋ยวทำไมมันไม่
อุ้ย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 
I'm going to rape you!
คือ movement speed ของเจ้าตัวนี้2ดาวเองแล้วก็ไอ้นี่ก็คำรามอยู่ได้โถเอ้ย
เราบอกก่อนนะ
ได้
งงอยู่
โอเคตัวนี้เจอตัวอะไร นี่โอเครู้สึกตัวนี้จะรู้สึกว่าจะไม่มีตัวอะไรงั้นก็
แต่ไม่มีเปิดก่อนไม่ได้ต้องตรงนี้
เดี๋ยวผม นี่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 
เล็ก
ตรงนี้มุมยากสุด โดนดักประจำโอเค ฉะนั้นผมรับจบไปแล้วก็เดี๋ยวหาเครื่องที่เหลือแล้วกันนี่ speed extraction speed ทุกคน จะเจออะไรอีกเฮ้ยไอ้นี่เนี่ย โอเค มันไปแล้ว อย่าหันมาตรงนี้แล้วกัน โอเคค่ะ เสร็จแล้ว โอ้โห แต่ไอตัวนี้มาอยู่ได้ Attention span ก็เยอะแล้ว แต่มันก็วิ่งช้า โอเค เปิดแล้วมาเร็วๆ มันหาพาวใช่ปะ
ใช่ไอ้กุ้งต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
โต
ดูซิของมันขายอะไรวะ
อยากได้เป็นเจ้า เรา
โอเคชั้นที่สองแล้วจะด่านเดิมแฮะเดี๋ยวแต่จะเจอรากไม้เลยฮะ
โอ้โห
เปิดมาเจอรากไม้แล้วก็ทีแกน โอ้โห มีปุ๊บคือมันก็โอ้โห
I'm going to rape you!
ตัวนี้มา เดี๋ยวสเตลก่อน
เฮ้ยลืมให้บอลบอล
โอเค
แต่
โอ้มาแล้วมาแล้ว รีบหนีก่อน โอเคที่แกนกำลังน่าจะมาแล้วเดี๋ยวปั่นตรงนี้ก่อน โอ้โห
I'm going to rape you!
โอ้โหอันนี้ โอ้โหมันมาหาพี่แทน
แก
อะไรโอ้โหโอ้โหมาทุกวี่ทุกวันไปที่อื่นบ้างไหม
แคนดี้
ผมพี่ไม่เก็บอ่ะเพราะพี่มีบอลบอลหรอมั้ง
เฮ้ย
โอเค โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยแถมยังทีแกนมาด้วย
โอ้โหยังดักโอ้โหที่แกนยังดักอีกโอ้โห
Fuck this shit, I'm out.
ถามจริงดังโอเคชั้นที่สาม เหมือนจะโอ้โห จีจี้ เจอจีจี้ มุมเนี้ยยากสุดเจอเลสเซลอีกโอ้โห
และ
รีบไปแล้วแหละ แล้วบอลเนี้ยผมต้องใช้มันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวโดนแย่งอีก
เราเล่นร้องไห้
ถ้าเจอจีจี้อะนะ
กินให้หมด
เกือบเห็นเราแล้วเนี่ย
นี่ไม่กิน เกือบไม่รอดเลย
Stop right there, criminal scum!
โอ้ย วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ต้องรีบวิ่งแล้วต้องรีบวิ่งแล้ว โอ้โหแล้วมันมาทางนี้อีก
แล้วทำไมมาอ่ะ
โอ้ stamina หมด
sorry นะ นี่ หยุด หยุด หยุด
Thank you.
โอเค
ฉันนะ นี่ รู้ไง อยาก
สองชั้นสี่แล้วชั้นสี่แล้วแค่นี้นะ เฮ้ย เรียกโล่งเนาะ ชั้นนี้ดูเหมือนจะไม่ต้อง
โอ้โอ
โอ้โห
กู
โอ้โหเจอกูว่ะ
กูนี่นะ อย่า
ตัวละครเนี่ยบอกเลยโกงมาก โอเคมีตัวเดียวมีล็อเจอร์
ด้วยตรงกล่อง
โอ้โห ตรงกล่องเลยเหรอ
มานี่
เยโฮนี่ไง ขอเก็บก่อนเพราะว่าพี่อ่ะ ใช้วิ่งเยอะเพราะ movement speed น้อยมาก
เราน้อยกว่าพี่พออีก่
นี พาเครื่องหนึ่ง
เราน้อยกว่า เราน้อยกว่าพี่พออีกพี่พอ
อันนั้นน่ะมันคือค่า stamina เฟ้ย
ใช่
โอเคเรียบร้อยได้เครื่องเสร็จแล้ว
อยากให้มันมีตัวฮาโล
เครื่องเสร็จแล้วเครื่องหนึ่ง
มีแบบ ได้
ไปรอลิฟต์โอเค ไม่ไวเหมือนกันแล้วเนี่ย ไวมาก มาเร็วครับ
อยากให้มันมีตัวหมาป่าน่ะ
โอ้แต่ทำไมเราไม่เห็นกูมันไม่เจอเราวะจริงไหม
จริงเร็วมาก
ดูสิจะเอาไหนดีเอานี้ดีกว่าเซตแซฟวี่ครับมาเอาไปเลย
เอานี้
thank you
ดิจีมา เอ้ยไอไฟนี่นะ
โอ้เจอไฟล์ว่ะ
แต่เรายังไม่ได้เจ้าตัวนี้เลย
อ่ะตรงเดี๋ยวตรงนี้รับจบก่อน มียั
ยาตะ
ตะ
เดี๋ยวไม่เจอ
มุมเนี้ยยากสุดเดี๋ยวรับจบเอง
โห นี่
นี่แหละทำไมถึงเป็นมุมยากที่สุด
เพราะว่า
เมนตัวละครแบบนี้มันชอบมา
แอบ
นี่
โอเคไปแล้ว
เยี่ยม
บอก
โหนั่นไงมันกลับมาอีกแล้วโอ้โหโอ้โหมันดักทุกทิศเลยอ่ะ มี
มานี่ ไปนี่ โอ้ได้แล้วนี่ไปหาเอง
อุ้ยอุ้ยของแท้เลยว่ะ
นี่ล่ะ
ไปโอ้โหอันนี้เป็นห้องมุมนี้โอ้โหแม่งดักอีก
ไอยาตะ
ยัดถะอีกแล้วโอ้โหโอ้โหแล้วเล่นดูมันเล่นดิ ดูมันเล่นหยุดได้ไหมขอร้อง
เอาไปช่วยไปช่วย
ดูมันไม่หยุดเลยช่วยหน่อยได้ไหมพาว
นี่
เอ้ยไอ้ยัดไอ้บอส
เอาของนี้ไปเอาบอลบอลไป้
โอ ยไอ้
ไอบอลเอาบอลบอลไป
เอา
ดีมาก
ไอ้ตัวนี้ไม่หยุดไม่หย่อน
ดีมาก ดีนะที่ใช้เป็นโกโก้
I'm going to rape you!
โอ้โห ไอ้บ้านี่แม่งเล่นอะไรอยู่ได้โอ้ยแม่งเดินต่ออีกโอ้
หยุดได้แล้ว โอ้โห
หยุดได้ไหมขอร้อง มัน
มันตรงเขียน
โอเครับจบตรงนี้ก่อนตรงนี้ยากสุด เจอมันอีกโอ้โหไอ้บล็อกเคนีเนี่ยน่ารำคาญมาก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาของไป เดี๋ยว
โอเค thank you
เอาสอง
โอเคเสร็จแล้ว
วิ่งไปเลย วิ่ง วิ่งอ่ะ
โหยาตะมาอีก อุ้ย
เอาบอลไปเอาบอลไป
โอเคกินก่อนกินก่อนกินก่อนโอเค46ตัวฮะเฮ้ยจะเจอสตามิน่า
เจอค่าสตามิน่า
ดูโอ้โหเจอยาตะอีกแล้วโอ้โห อะไรอีก โอ้คอสโม
Stop right there, criminal scum!
ไอโมไอคอสโมอีกแล้ว
นี่ รอดไม่เป็นไร
โอเคได้เลยแป๊บหนึ่งแล้วก็ปั่นนี้ก่อน
มันก็ไม่หยุดล่อ ไม่รอดแน่นอน
I'm going to rape you!
โอ้โหและมากเข้ามาจริงๆเลย
โอ้ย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  โอ้โห ตรงตู้ ตรงตู้บอกที่ยาก
โหเกือบ
ยากกว่าตรงนั้นอีก ยากกว่าในตอน
อย่านะอย่านะโอเคไปแล้ว
อย่าไป
ไปผม
ไม่ขอเล่นอยู่
โอ้โหโอ้เจออีเจ็ค มีกรุ๊ปด้วย กรุ๊ปบี้นี่ไงดอกไม้ อีแหวะ
ไหนอะเบ
บอดดี
ขอดูสีเท้าหน่อย
มันเป็นเสียงลากอะพาวโอ้โหแล้วมันดัก และตัวนี้ก็ดักอีก
โอ้ ยโอ้
วิ่งแล้วครับ
โห
ผมรีบเก็บแคปซูลด่วนโอเคเรียบร้อยครบจากนั้นผมขอแอบก่อนแล้วว่า นั่นไงโดนอีก
แบน
พี่ไม่เล่นแล้วพอละเดี๋ยวนะเหมือนอ๋อไม่ใช่ น่า
เสียแบนหมด
ไม่เป็นไรพาวพี่ไม่เล่นแล้ว
Get out the way, get out the way, get out the way. Get out the way, get out the way, get out the way. You know you better pick up that jar. All my enemies getting
Get out the way, get out the way, get out the way.